ตอนที่ 79 ข้ารออยู่ คุณชายผู้สูงส่งเมื่อเห็นถึงความโง่เขลาของนางจึงล้มเลิกความคิดที่จะรับมาเป็นบ่าวเขากล่าวกับผู้ติดตามของตนว่าพานางไปซื้อธัญพืชที่ร้าน ส่วนกวางตัวนี้ข้าจะเอาไปก่อน กล่าวจบเขาก็หิ้วกวางไว้ในมือแล้วควบม้าเข้าเมืองทันทีขณะที่ผู้ติดตามของคุณชายกำลังจะขึ้นม้าก็ถูกคนดึงเสื้อไว้จากด้านหลังจนเขาเกือบล้มกลิ้งลงกับพื้น ยังไม่ให้ธัญพืชเลยเจ้ายังไปไม่ได้ หลินเว่ยเว่ยดึงเสื้อของผู้ติดตามเอาไว้แน่น ผู้ติดตามของคุณชายโกรธจนอยากชกใครสักคนแต่ด้วยกำลังของเด็กโง่ทำให้เขาหวาดกลัวเช่นกันเขาจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ว่าหากต้องการธัญพืชก็ต้องไปที่ร้านขายธัญพืชสิเจ้ามาดึงข้าไว้เช่นนี้แล้วข้าจะเอาธัญพืชออกมาจากอากาศได้หรือ ถึงอย่างไรก่อนข้าจะได้ธัญพืชมาก็ปล่อยเจ้าไปไม่ได้หรอกหลินเว่ยเว่ยยืนยันเสียงแข็ง ผู้ติดตามจนปัญญาจึงจูงม้าเดินนำหน้าไปส่วนหลินเว่ยเว่ยก็ดึงเสื้อของเขาไว้ด้วยมือหนึ่ง ส่วนอีกมือก็ดึงรถลากตามหลังไปชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเดินตามทั้งสองคนอย่างสนใจเพราะเรื่องเหล่านี้สามารถเติมเต็มหัวข้อสนทนาหลังมื้ออาหารได้เป็นอย่างดี ภายใต้การนำทางของผู้ติดตามคุณชายบ้านในอำเภอหลินเว่ยเว่ยจึงซื้อธัญพืชได้อย่างราบรื่นธัญพืชในเมืองจิงหยุนขึ้นราคาแล้วทว่าไม่ได้ขึ้นมากนักไม่เหมือนกับเขตเริ่นอันที่ราคาธัญพืชขึ้นชนิดรายวัน แป้งมีคุณภาพดี1ชั่งราคา15อีแปะข้าว1ชั่งราคา23อีแปะแป้งข้าวโพดและธัญพืช1ชั่งราคา10อีแปะซึ่งราคาธัญพืชในเขตเริ่นอันตอนนี้ถือว่าแพงกว่าที่นี่ถึง1เท่าตัว หลินเว่ยเว่ยได้ซื้อแป้งหมี่500ชั่งข้าว200ชั่งและแป้งข้าวโพดอีก500ชั่งทั้งหมดใช้เงิน17ตำลึงเสบียงที่หนัก 1,000 กว่าชั่งจำนวน1คันรถลากหากเป็นเขตเริ่นอันต่อให้มีเงิน30ตำลึงก็คงซื้อไม่ได้ วันนี้นางสามารถประหยัดเงินได้10กว่าตำลึงเลยทีเดียวคิดถูกแล้วที่มาหลินเว่ยเว่ยลากรถที่เหมือนภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งอย่างมีความสุขเข้าสู่ตรอกแสนเปลี่ยวนางกอดอกแล้วเอนตัวไปใกล้กับเสบียงราวกับว่ากำลังรอสิ่งใดอยู่ ทันใดนั้นนางก็เอ่ยปากขึ้นว่าออกมาเจ้าคนลับล่อที่ตามข้ามาตลอดทางเจ้ารอให้ข้าอยู่คนเดียวไม่ใช่หรือตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วยังมัวรออันใดอีก ผู้ติดตามของคุณชายท่านนั้นได้ร่วมมือกับอันธพาลในเมืองอีกสองคนมือของพวกมันถือไม้ไว้คนละอันแล้วย่องมาหานางจากด้านหลัง เจ้าเด็กโง่เจ้าทำให้ข้าต้องขายหน้าต่อคุณชายวันนี้อย่าคิดว่าจะจากไปอย่างราบรื่นเลยเขาโบกไม้หนาเท่าแขนไปมาแล้วกล่าวพร้อมสยะยิ้ม หลินเว่ยเว่ยดึงไม้ออกจากรถลากอย่างเชื่องช้า นางตีบนมือเบาๆแล้วหัวเราะก่อนจะกล่าวว่าที่เจ้าขายหน้าก็เพราะว่าเจ้ามันไร้ประโยชน์ข้าขอเตือนด้วยความหวังดีว่าให้จากไปอย่างว่าง่ายจะดีที่สุดเช่นนั้นเจ้าจะไม่ได้แค่ขายหน้าแน่นอน อันธพาลรับเงินจากผู้ติดตามของคุณชายมาแล้วจึงแสดงออกอย่างกระตือรือร้นเจ้าเด็กเลวอายุยังน้อยแต่ฝีปากไม่เบาเลยเจ้ามากวนโทสะพี่หลิวของพวกเราวันนี้อย่าคิดจากไปอย่างง่ายดายเลย ขอโทษพอดีข้าไม่ชอบสิ่งใดที่ง่ายด้วยสิหลินเว่ยเว่ยทำท่าทางเหมือนผู้เล่นกีฬาเบสบอลนางควงไม้ในมืออย่างเอาเรื่องในเมื่อเจ้าชอบเช่นนี้ก็ถือว่าเจ้ายินยอมเอง กล่าวจบนางก็เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วใช้ไม้ในมือฟาดไปยังมือที่ยื่นออกมาของอันธพาลซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด นิ้วที่จับไม้อยู่นั้นเจ็บปวดราวกับถูกฉีกออกและไม้ในมือของมันก็หลุดกระเด็นลอยผ่านกำแพงของตรอกหายไปไม่เห็นแม้แต่เงา อีกสองคนยกไม้ขึ้นสูง จากนั้นก็พุ่งตัวเข้าหาหลินเว่ยเว่ย นางคว้าไม้ของคนหนึ่งเอาไว้แล้วใช้ไม้ของตนกั้นไม้จากอีกคนไว้มือของอันธพาลชาจนจับไม้เอาไว้ไม่อยู่ หลินเว่ยเว่ยบิดเบาๆไม้ในมือของอันธพาลก็หักออกเป็นสองท่อนมันลืมตาขึ้นมาอย่างหวาดกลัวพวกมันคาดไม่ถึงเลยว่าไม้ที่หนาจะถูกเจ้าเด็กผู้นี้หักอย่างง่ายดายหากต่อไปมาบิดที่แขนของมันเมื่อคิดได้เช่นนั้นมันก็หนาวสั่นไปทั้งกาย ตอนนี้ไม่อยากนึกถึงผลที่ตามมาเลย คิดหนีหรือหลินเว่ยเว่ยสัมผัสได้ถึงความขี้ขลาดของอีกฝ่าย นางจึงยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวว่าสายไปแล้ว นางจงใจกำคอเสื้อของผู้ติดตามเอาไว้แน่นแล้วยกขึ้นสูงเหนือศีรษะจากนั้นนางก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายใส่อันธพาลคนที่สองทำให้อันธพาลคนที่สองตกตะลึงจนร้องไห้ออกมาราวกับมีผีไล่ตามหลังอยู่มันจึงรีบวิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง หลินเว่ยเว่ยมองไปที่อันธพาลคนแรกซึ่งนิ้วมือข้างขวาฉีกขาดมันกลัวจนแทบถ่ายเบาออกมานี่พี่หลิวไปทำผิดต่อใครเข้ามือของเจ้าเด็กที่ยกคนมีชีวิตเอาไว้เหมือนยกลูกไก่พละกำลังนี้ไม่ใช่ความสามารถระดับคนธรรมดาทั่วไปเป็นจอมยุทธหรือพี่หลิวนะพี่หลิวครั้งนี้ถือว่าท่านเตะโดนแผ่นเหล็กแล้วล่ะน้องชายคนนี้จนปัญญาช่วยเหลือจริง ฮ่าฮ่า อันธพาลคนแรกใส่แยะยิ้มอย่างแข็งทื่อไปยังหลินเว่ยเว่ยจากนั้น หลินเว่ยเว่ยมองอันธพาลที่วิ่งหนีไปไกลจากนั้นนางก็กล่าวว่านี่เจ้าคบสหายเช่นใดไม่มีน้ำใจเอาเสียเลย คุณชายโปรดไว้ชีวิตด้วยข้าน้อยมีตาหามีแววไม่ท่านจอมยุทธท่านผู้สูงศักดิ์เขาโดนรัดคอเสื้อจนหายใจแทบไม่ออกราวกับปลาที่ถูกแขวนพลางร้องอ้อนวอนอย่างขมขื่น คนอย่างเจ้าข้าเจอมาเยอะแล้วต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งกว่าก็เป็นหลานชายต่อหน้าคนที่อ่อนแอก็ทำตัวเป็นสุนัขบ้าข้าเพิ่งเตือนสติเจ้าไปว่าหากทำผิดต่อข้าแล้วจะไม่แค่ขายหน้าเท่านั้นหลินเว่ยเว่ยคิดอยากลองเป็นจอมยุทธหญิงผู้ผดุงความยุติธรรมบ้างแล้ว พอเขาได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่านางจะปลิดชีวิตน้อยๆของตนทันใดนั้นเป้ากางเกงของเขาก็เปียกชื้นขึ้นมาทันที จากนั้นก็มีเสียงปัสสาวะไหลลงมาตามหว่างขาทำให้หลินเว่ยเว่ยรีบโยนเขาออกไปไกลราวกับกระสอบทรายเฮ้ยประเดี๋ยวก็ทำชุดข้าเปื้อนกันพอดี เขาหล่นลงพื้นอย่างแรงจนเจ็บที่หน้าอกและรู้สึกราวกับว่าร่างกายกระจุยกระจายออกจากกันเขาตะเกียกตะกายพยายามลุกขึ้นอยู่นานแต่ก็ลุกไม่ขึ้น หลินเว่ยเว่ยเดินมาตรงเบื้องหน้าของอีกฝ่ายแล้วชายตามองจากนั้นก็กล่าวว่าวันนี้ถ้าเป็นผู้อื่นคงโดนเจ้าตีและอาจรักษารถลากธัญพืชเพื่อเลี้ยงปากท้องคนในครอบครัวไว้ไม่ได้ข้าจะปล่อยเจ้าไปได้อย่างไร ท่านจอมยุทธโปรดไว้ชีวิตข้าน้อยข้าน้อยเพียงคิดจะสั่งสอนเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำร้ายและปล้นเสบียงโปรดไว้ชีวิตด้วยเถิดท่านจอมยุทธเขาดูเหมือนสุนัขจนตรอกที่ตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นจากพื้น หลินเว่ยเว่ยเหยียบไปที่ขาของอีกฝ่ายหากเจ้ากล้าทำร้ายคนจริงๆตอนนี้เจ้ายังคิดว่าจะมีชีวิตอยู่อีกหรือ อยู่นี่ผู้ติดตามของคุณชายบ้านในอำเภอโดนคนชั่วข่มขู่รีบมาช่วยเร็วเสียงของอันธพาลคนที่สองดังมาจากปากทาง หลินเว่ยเว่ยขมวดคิ้วแล้วเตะไปที่ขาของอีกฝ่ายเบาๆทำให้เขาส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดทรมานจนหมดสติไป เจ้าหน้าที่ศาลซึ่งถูกอันธพาลคนที่สองเรียกมาพอได้ยินเสียงร้องจึงรีบปรีเข้ามาและทำให้ปากทางเข้าตรอกเบียดเสียดแออัดอยู่ไม่น้อย หลินเว่ยเว่ยจึงรีบเก็บรถลากกระดานแล้วหายตัวเข้าไปในมิติน้ำพุวิญญาณอย่างรวดเร็ว ในมิติน้ำพุวิญญาณข้าวสาลีกำลังออกรวงข้าวโพดก็สูงขนาดเท่าคนอีกฝั่งของน้ำพุวิญญาณมีกระต่ายป่ากระโดดโลดเต้นบนทุ่งหญ้ากวางแต่ละสายพันธุ์มองกันเป็นพวกเดียวทั้งหมดพวกมันเดินสบายในทุ่งหญ้าขณะที่เจ้าเทานอนหมอบอยู่ข้างน้ำพุพอมันได้ยินเสียงเคลื่อนไหวใบหูก็ขยับดวงตาเบิกกว้างมองมาที่นางและเมื่อเห็นว่าเป็นหลินเว่ยเว่ยมันจึงฟุบลงไปใหม่อีกครั้ง